จะ มาดูเรือ นะครับ ลงมาเรือด้วยนะครับ มาตกปลา อยากมาตกปลานะครับอ่าวันนี้ก็เลยพาเข้ามานะครับจัดสักหน่อยนะครับ เพิ่งจะตกเมื่อสักพักมี เอฟ ซี ถามมา ว่าในเรือมีห้องน้ำไหมมีนะครับ นี่เป็นห้องน้ำครับชักโครกนะครับ นั่งสบาย นะครับ ไม่ต้องกลัวครับนะน้ำ นะครับ อะไรมาดู นี่จะเป็นข้าวนะครับ ตรงนี้จะเป็นข้าวสาร นี่อันนี้จะเป็นข้าวสารนะครับ ตกปลาด้วยนะครับ อยู่บ้านก็เซ็งนะครับ ไปในเมืองก็ไม่ได้นะครับ ในเมืองก็ กินแล้วนะลงมากี่ตัวไม่รู้นะสองตัวป่ะหรือไม่รู้ กินกันกงๆอ่ะ อืม อืม อืมตัวตัวใหญ่ โซโซโซ ว้าว สวัสดีครับ นะครับ วันนี้แม่ ดูน้ำเรือนะครับ ก็เลยแม่บ้านเขาติดลงมาด้วยนะครับ บ้าจะมาหาปลานะครับเดี๋ยวจะให้แม่บ้านเขาตกปลาดูซิว่าเราจะได้ปลาอะไรบ้างนะครับ จะได้ปลาไปกินไหมนะครับ รอติดตามชมดู นะครับ เพื่ออยู่บ้านก็เซ็งนะครับมาอยู่แต่บ้านใส่แมสนี้ นะครับอึดอัดลงมาเรือแล้วก็ไม่ต้องใส่นะครับ สบายปลอดภัย นะครับ อยู่บ้านมัน นะครับ คนพลุกพล่านหน่อยเราก็ไม่อยากจะอยู่นะครับ ลงมาอยู่ในเรือกัน นะครับ เดี๋ยวรอให้แม่บ้านเขา ตกปลา ดูว่าจะได้ปลาอะไรบ้าง นะครับ รอติดตามชม อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันอ่ะตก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 นะเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้อ่า เอฟ ซี ทางบ้านชมด้วยนะครับ ว่าบรรยากาศ ไม่ใช่ว่ากินแรงแม่บ้านนะครับนะ ก็อยากจะถ่ายทอดให้ชมว่ามันเป็นแบบไหน การใช้ชีวิตในเรือมันเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวให้แม่บ้านเขาตกอ่ามีแม่บ้านเขาตกไปนะครับ อืม มากับข้าวอย่างนี้แหละ ออกตัวคู่ ครับ เป็นไงครับ เอฟ ซี ทางบ้านเรานะครับฝนตกไหมเอ่ย นะครับวันนี้ลมดีครับนะ ในบ้านเขาก็เลยอยากจะ มาดูเรือ นะครับลงมาเรือด้วยนะครับมาตกปลา อยากมาตกปลานะครับอ่าวันนี้ก็เลยพาเข้ามานะครับจัดสักหน่อยนะครับ เพิ่งจะตกเมื่อสักพักนี่ครับ อืม อืมดูปลาดิ ปลาหน้าดินทั่วไปนะครับ ทอดอย่างอร่อยเลยย่างสดๆนะครับ ความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับ อยู่บ้านก็เซ็งนะครับ ก็อย่างนี้นะครับถือเบ็ดลงมานะครับ ใช้เหยื่อหมึกนะครับเหยื่อ เราตัดเป็นชิ้นเล็กๆติดลงมาเขาบอกว่าเผื่อได้ปลากับข้าวนะครับ อยู่ฝั่งก็ซื้อแต่ปลาทู ทูปลานิลปลาดุกนะครับเบื่อแล้ว ทำมาหาปลาสดๆนี่ ทะเลนี่ครับ ข้าวไปทอด นะครับตามน้ำพริกกะปิแล้วก็ลวก ผักเข้าหน่อยโอ้สุดยอดนะครับ สุดแสน นี่ครับบริเวณเรือเดี๋ยวไปอัปเดตข้างหน้าดู ครับช่วงหน้าเรือนะครับก็จะมีเรืออีกชุดหนึ่งอยู่ฝั่งนู้น นี่ก็บริเวณชายฝั่ง อากาศดีครับวันนี้ครับ อืม ครับส่วนแดงๆนี่เห็นไหมครับ แดงๆนี่จะเป็นห้องน้ำนะครับมามี เอฟ ซี ถามมา ว่าในเรือมีห้องน้ำไหมมีนะครับ มีเตาแก๊สนะครับผมเพิ่งจะยกออกจากตรงนี้มากลัวฝนมันตก นะครับอันนี้ก็จะเป็น นะครับที่ตั้งเตาแก๊สนะครับเวลาไม่หุงต้มก็จะเก็บไว้ในห้องน้ำอันนี้เป็นห้องน้ำครับชักโครกนะครับนั่งสบาย นะครับไม่ต้องกลัวครับนะน้ำ นะครับ เอฟ ซี ถามมาว่าในเรือมีห้องน้ำไหมมีครัวไหมก็ง่ายๆครับในเรือก็แบบนี้แหละ นะครับ ส่วนนี้ก็ ติดอะไรมาดู นี่จะเป็นข้าวนะครับตรงนี้จะเป็นข้าวสาร นี่อันนี้จะเป็นข้าวสารนะครับ อันนี้จะเป็นข้าวสาร นะครับในเรือมีแก๊ส มีข้าวนะครับเราต้องเตรียมไว้นะครับ ไปไหนก็ช่างนะครับ เราต้องมีข้าวติดเรือไว้มีแก๊สหุงต้มนะครับเผื่อมีคลื่นมีลมเราก็จะ ได้ทำกินได้นะครับ อย่าปล่อยให้ตัวเองอดนะครับ ผมไม่เคยให้ตัวเองอด ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกน้ำเครื่องดื่มเครื่องใช้เราพวกนี้พวก เสบียงนะครับ พวกจะมี ชูรสน้ำปลาน้ำตาลนะครับ เอาไว้ นะครับยามขัดสนพวกน้ำมัน นะครับกาต้มน้ำไว้ชงกาแฟ นะครับอ่ะแล้วแต่เรา นะครับก็อันนี้บริเวณในตัวเรือ นะครับ ชีวิตลอยเรือ นะครับ ก็จะให้แม่บ้านเขาตกปลา ไปก่อนนะครับ อยู่บ้านก็เหงา บรรยากาศยามเย็นๆครับ นะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับยามเย็นๆตะวันทอแสง สวย นะครับ ให้แม่บ้านเขาตกปลา บอกหากับข้าวนะครับอยู่บ้านนะบอกได้ไม่ได้ไม่เป็นไรขอลงไปด้วยนะครับก็เลยพาเขาลงมา นี่นะครับส่วนปลาที่ได้เนาะ นะครับฝีมือแม่บ้านเขา นะครับ กับข้าวโอ้ แป๊บๆ เรือก็แบบนี้แหละครับเนาะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ช่วงนี้ก็นะครับ ต่างคนก็ต่างรู้นะครับ เศรษฐกิจแบบนี้นะครับพอประหยัดได้ก็ประหยัดนะครับ เราก็มาหาปลากับข้าวนะครับ ไม่ไกลครับไม่ไกลฝั่งเลยนะครับผมเอาเรือเล็กลงมานะครับนั่งเรือหางลงมานะครับตอนเย็นเราก็จะ ขึ้นฝั่งกัน นะครับ หากับข้าวนะครับอยู่บ้านก็ร้อนนะครับ วันนี้ทะเลเรียบนะครับก็เลยถือโอกาส พาแม่บ้านเข้ามาตกปลาด้วยนะครับอยู่บ้านก็เซ็งนะครับ ไปในเมืองก็ไม่ได้นะครับ ในเมืองก็ อะไรโอ้ลูกปลาลูกปลา ปลา เออนี่ลูกปลานี่ ลูกปลา ปลาดิปลาดิครับอืม ไม่มีอะไรมากตัวเล็กเราก็ปล่อย อืม กินแล้วนะลงมากี่ตัวไม่รู้นะสองตัวป่ะหรอไม่รู้ กินกันกงๆอ่ะ อืม อ๋อ อืมตัวตัวใหญ่ โซโซโซ ว้าว โอ้ นี่โซโซโซ พาจับพาจับ เฮ้ย ครีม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 อยู่ไหน ปลากับข้าวนะครับปลากับข้าวปลากับข้าว เอาเอา ดูดิ ฟันฟันแหลม อันตราย แหลมมันแหลม นี่ให้มันโดนเบ็ดเดี๋ยวไปตัดสายเอ็นเดี๋ยวก็ขาด กลืนเนี่ยมันกลืนลึกเลย เสียงทับทับ โดนเบ็ดหรือเปล่าวะ โดนในสายเอ็นไหนเบ็ดอ่ะ อ๋อ โดนนะมันโดนอันนี้ดิ ให้มันโดนเบ็ดดิ เอ๊ะ โอ้ ปลาทอดครับ ว้าวว้าวว้าวแป๊บๆนะครับไม่เห็นตูดถังแล้วนะครับ กับข้าวกับข้าวนะครับโอ้ มันมันครับ ต้องมาซื้อปลาทูเขา ปลาสดๆจากทะเลเรานี่แหละครับ สุดยอด อ่า เหยื่อหมึกดำปี ปีไว้ บรรยากาศครับ ต้องไปซื้อเขา ประหยัด ตังในกระเป๋านะครับ ได้ อันนี้ด้วยออกกำลังกายด้วย นะครับอยู่บ้านก็เซ็งนะครับลงมาเรือก็หากับข้าวกัน ไม่ได้ไกลบ้านอะไรมากมายครับ นี่ครับชายฝั่ง นู่นตะวันเริ่มคอยตกแล้วนะครับอืมบรรยากาศ สุดยอดเลยครับ ดูบรรยากาศเนาะ นี่ตะวันโพเพ ตะวันใกล้จะรับขอบฟ้าแล้วนะครับติดอยู่เมฆอยู่หลังนึงนะครับ นะครับเดี๋ยวพอรอ สักพักหนึ่งเราจะขึ้นฝั่งแล้วก็จะเอาเรือหางนี่แหละครับขึ้นบ้านนะครับ หากับข้าวก่อน นะครับ สบายสบายครับ เนาะ มาดูเรือ โต๊ะไว้นั่ง ตกปลา นี่อ่ะดูปลากันก่อนนะครับอี นะครับ นี่ครับปลา ได้แล้วครับกับข้าวเราเย็นนี้นะครับ นี่ไปทอดนะครับ ทอดกรอบ ตำน้ำพริกกะปิผักลวกก็โอ้สุดแสนแล้วครับ นะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่คอยติดตามรับชมนะครับฝากติดตาม และกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม นะครับ ว่าจะเป็นทางเพจนะครับช่อง YouTube ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ นะครับผมก็จะหาคลิป ก็ไม่ค่อยมีสาระอะไรหรอกครับนะครับก็อยากจะนำเสนอให้เห็น นะครับการใช้ชีวิตในเรือ นะครับหรือ เอฟ ซี ที่มาตกปลาด้วยนะครับ ให้มีส่วน ร่วม ในการตกปลาแบบจะเน้นเอาสนุกซะมากกว่านะครับ กับบรรยากาศรอบๆนะครับให้ เอฟ ซี ทางบ้านเราชม นะครับก็จะเป็นปลากับข้าวนะครับส่วนมากก็จะหาปลากับข้าวกัน นะครับได้มาก็จะถ่ายรูปนะครับความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับ ปลามันกินแล้วยัง ไปไหนอะปลา ไปแล้วเหรอ อยู่ไหนอะ ปั่นขึ้นมาดูดิ ตีไปใหม่ตีไปใหม่นะครับก็เน้นเอาสนุกเนี่ย เฮ้ยตัวเอง ระวังมันจะตีตัวเองอ่ะ ไป ครับก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นปลากับข้าวแหละครับเน้นเอาสนุก นะครับ ตามมาพักผ่อนนะครับบรรยากาศเรื่อยๆชีวิตง่ายๆนะครับ ความสนุกสนานนะครับ ก็จะได้แล้วส่วนปลาที่ได้เราก็จะไปทำกับข้าวกันนะครับ